น้ำ เออ วันนั้นน่ะ เธอเสร็จปู่เราแล้วใช่ปะ
ปากเหรอเนี่ย ปู่เธอพาเรามานี่ต่างหาก ปู่เธอเป็นสุภาพบุรุษจะตาย
ฮัลโหล ตุ๊กติ๊ก โอ้โห ว้าว คิดถึงมากจ้ามากเลย ฮะ วันนี้เหรอ ชุดลายเสือได้เลย นี่ สวยแล้วต้องเซ็กซี่ด้วยนะ นะจ๊ะเอ้ยจ้ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า จุ๊บจุ๊บ <laughs>
แจ๊ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวโป้กลับไปอ่ะ โป้จะไปถล่มพวกที่ท่าแพ้ให้เละเลยคอยดูดิ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากไปถล่มเท่าไหร่หรอกอยากได้ตังค์